สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี รถแห่นะครับ สายจวดออนทัวร์ครับ อำลาผ้าจาก มาลา มาส่งคนกาฬสินธุ์ไหมโอ้ยเอาพิษบอกถือ
ครับ ครับ
เก็บเราบ่กระเป๋าเก็บเราบ่
ครับผม
ใส่กระเป๋าเบิ่งมีอย่างเนี้ยเก็บไปเบิดเลยบ่ นี่ครับ เก็บกระเป๋าเรียบร้อยพร้อมเดินทาง มุ่งหน้าสู่ กาฬสินธุ์นะครับเนาะนี่ครับ ครับกับเอ่อเอ็ดดีครับนี่เราจะกลับสกลนครเนาะ แวะไปส่งอยู่กาฬสินธุ์นะครับเนาะ
ไป
เอาว่าเขียนเขียนด้วยว่า
หา
สิกลับอีกวะ หรือจังไหน
ก็คือแบบ พี่เพิ่นมีงานมีหยังก็ ก็ค่อย ค่อยมา
โอ้เขาจะว่ามีเฮ็ดเพลง
บ่บ่ได้ครับผม
พี่ได้เพลงแล้วก็จะลงมา มีงานคอนเสิร์ตติดต่อมาก็จะลงมา
ครับผมอยู่อยู่กับแม่ก่อน <chuckles> ไปพักก่อน
เอ อ นี่ก็แม่ก่อนเนาะ แม่อยู่ผู้เดียว
เฮ็ด ครับ หาแนวเฮ็ดครับ
เอาไปเฮ็ดถ่า
<chuckles>
บ่ได้ไปเรื่อยได้ดิแม่นบ่เออยังติดต่อทางค่ายอยู่ครับยังอยู่ในสังกัดค่ายจอห์นนี่มิวสิกอยู่นะครับมีการมีงานกับสิจังสิลงมา เป็นจบๆไปเนาะมีการมีงาน มีคอนเสิร์ตทัวร์คอนเสิร์ตจะลงมาคันบ่มีก็จะอยู่กับแม่ ว่าแม่อยู่ผู้เดียว
ครับผม
ผมก็เดินเคยเดินทางไป ไปบ้านเพิ่นละถึงนึงไปส่งเพิ่นละแม่มันอยู่ผู้เดียวดีครับอืม
ครับ
นี่
ก็ฝากไว้นำนะครับเนาะ
อืม
ครับ ก็ขอบคุณ ทุกคนครับ ขอบคุณ พี่จอนนี่นะครับ ขอบคุณ
อืม
ทีมงานทุกคนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็
อืมติดตาม
ครับ ฝากเป็นกำลังใจนำนะครับ ไป หาแม่ไป อยู่นำแม่ก็บ่ ก็คือเก่าครับ ก็ <chuckles>
อืมอืมอืม
ก็ แล้วแต่พี่เพิ่นเนาะ บ่บ่ได้
อืม
อิหยัง บ่ได้มีหยังครับ
อืม
ครับ <chuckles>
ไม่มีหยัง
ครับผม
จากกันด้วยดี
ครับผม
เอาไป ต้องไปพักผ่อน อยู่กับแม่กันจะข้าวมากกับหลายเดือนแล้วเนาะ
<chuckles>
แล้วก็เมื่อบันสองเทือสองเทือเท่านั้น อืม
ครับ
ก็ไป อยู่กับแม่จะเข้ามีการไปงานกับพี่เอื้อนจังลงมา
ครับ
คือเก่า
ครับผม
กินหอดกันลงมาคือเก่านะครับเราไม่ได้ไปเรื่อยเด้
ครับ
อืม นี่ครับวุฒิกาฬสินธุ์นะครับฝากผลงานเพียง หนึ่งในมาแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นวาสนานะครับซิงเกิลแรกวาสนาตายพร้อมหัวใจล่าสุดก็กันไปอยู่ครับฝาก เอฟ ซี ซอยฟังซอยดันครับให้ฮอดรายล้านวิวเพื่อจะมีงานทัวร์คอนเสิร์ต
ครับผม
นะครับเนาะอืม นี่นะครับ วาสนาครับวุฒิกาฬสินธุ์ สุดยอดแล้วก็
ครับ ดูครับ
เอายังไงอะไรให้ค่าน้ำมันโอ้ จะส่งค่ารถวุฒิกาฬสินธุ์กันครับเพื่อเติมน้ำมันให้ ให้ให้เอสดีให้ให้อ๋อเอา ซอยกันทำไหนทำนี่ละ นะครับส่งค่ารถวุธกาฬสินธุ์นะครับเนาะสองพันบาทเอ้ย ลูกพี่ก็ให้นะ เจลินสาธิตก็ส่งค่ารถกันนะครับเนาะ ว่างก็มายามกันคือเก่า
ครับผม
เดินกาฬสินธุ์ เดินทางปลอดภัยแล้วบัดนี้ กะจิ กะสิว่าแม่นคลิปสุดท้ายแล้วที่เนาะ ขั้นอยากเบิ่งคลิปวุธกาฬสินธุ์ร้องเพลงครับก็ไปติดตามเลยนะครับเนาะทางช่องทาง YouTube ของวุฒิเองนะครับเนาะเพิ่นสร้างขึ้นมาเองครับวุธกาฬสินธุ์
ครับ
ขั้นอยากเห็นขั้นขึ้นฮอดว่า แต่ว่าช่องทีมงานอยู่ทั้งพีก็คือจะบ่ได้ถ่ายอีกแล้วล่ะ เราไปถึงกลับไปอยู่บ้านนอกจากเราจะกลับมาเล่นนำกลับมาม่วนอยู่พี่นอกจากจะมีงานจังสิได้ถ่าย
ครับ
ก็สิ ใครขึ้นฮอดก็ติดตาม
ครับผม
ที่ช่องช่องไหนช่องทาง YouTube
ช่อง วุธ กาฬสินธุ์ครับ
ครับพิมพ์คำว่าวุธกาฬสินธุ์ภาษาไทยนะครับเนาะ
ครับ
เขาไปติดตามได้แล้วครับ
เฟซนะครับ เฟซบุ๊กนะครับ <chuckles>
ชื่อเดียวครับวุธกาฬสินธุ์นะครับเนาะทั้ง YouTube ทั้งเพจนะครับเนาะ
ครับ
เขาไปติดตามเรา หาหาคลิปลงเพื่อ อีกหนึ่งสองทางจะหาเงินนะครับเนาะรายได้หน่อยก็พอได้ค่า
ครับ
อยู่ค่ากินค่าน้ำโป่งน้ำปลาไปเขาไปเบิ่งครับติดตามเพิ่นก็ได้ครับ
ครับ
ในทางผล อันนี้ก็จะไปล่าล่าพี่เราบ่
เดี๋ยวขึ้นไปเทิงครับ
เก็บของแล้วจะขึ้นไปเนาะ
ครับผม
โอ้
ครับ
ไปล่า
ฝากไว้นำนะครับ ฝาก
ไปล่า
ผลงานนำครับเนาะ
ล่าทีมงานก่อนไป
<chuckles> ดีครับ
ทีมงานอยู่ข้างหลังอ่า
<chuckles>
อ่า เมื่อเขาอยู่วันนี้เขาจะเมื่อเขา
วันจันทร์อะไร
จันบ่อ่ะ ไปไปผู้อยู่ก็อยู่ไปผู้เมื่อก็เมื่อ ไม่เห็นแนวก็ มามวนแหละก็เมื่อ ฮะ มันก็เชนมาล่าล่ะนี่ครับทีมงาน ว่าจะเป็นเชนจัง
ครับ
นี่ก็พี่โจ้ครับ
โอ้ยเข้ากล้องหรอผมอยู่ด้วยกันผมอยู่ด้วยกันผมไม่ชอบ
<laughs> หยาดกล้องครับ
เออผมอยู่ด้วยกันกับวุฒิกาฬสินธุ์
อ่ะเชนมาล่านะทีมงานนะครับเนาะอยู่กันมาเกือบปี
ไปแล้วครับ ครับสวัสดีครับผม
บอกกันไหมอะ
ไปไปเดี๋ยวภาพเปิดขายเพลงกาฬสินธุ์
<laughs>
กาฬสินธุ์เรคคอร์ด ผมเข้าข้างหลัง
เดี๋ยวข้างหลังข้างหลัง
มีโอกาสยังได้ร่วมงานกันไหม
เปิดไก่เพลงก็ต้องบอกเด้อพี่โจจะไปอยู่น้ำ
กาฬสินธุ์เรคคอร์ดนะฮะ
<laughs> เออกาฬสินธุ์เรคคอร์ด
เร็วนี้นะครับ
เออ
เพิ่นก็อยู่มาโดนหลายวุฒิครับ
ว่างๆก็แวะมาเด่นน้ำเลย
ย่ามเมากันส่วนหมูกินแต่ข้าวต้มครับ ดึกๆดื่นๆ
มีการมีงานครับ มีการมีงานก็ โทรหากันเลยครับบนกาฬสินธุ์ครับแถวทางกาฬสินธุ์ร้านข้าวต้มร้านหมูกระทะร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านอาหารตามสั่งครับ
ครับผม
สนใจ วุธกาฬสินธุ์ไปร้องเพลงนะครับเนาะ
สี่ห้าร้อยก็ไปแล้ว
ติดต่อนะติดต่อเบอร์อะไรครับติดต่อเบอร์อะไรครับเผื่อทางกาฬสินธุ์
เบอร์หยังเบอร์เจ้า
หาจงหาจอบ
ศูนย์
ฮะ
เก้าแปด ครับ สองสองศูนย์หก ศูนย์สามศูนย์ ครับ
อ่า
โอนแล้วโอนโอนเขาแล้ว
ร้านข้าวต้มร้านหมูกระทะร้านก๋วยเตี๋ยวก็ติดต่อเบอร์ไปครับเบอร์บ่หั้นศูนย์เก้าแปดอิหยังซั้นดอก
เออ เบิ่งมา เออ เพื่ออะไรค่า ขนมให้ลูกให้เต้าเนาะ
ครับผม
ผมก็เอาคุยตี้ไป
หนึ่งแม่ครับว่างๆกลับมามีการมีงาน
ครับ
มีเพียงไม่หรอกพี่ก็จะโทษเอิญหรอกอืมมาลอง นะครับเนาะเอามาลอง มาลองกันรุ่นรถวิวต่อไปนะครับเนาะ โอ้
กระเป๋าอันอันอันเอามาอันบัดนี้
เอ้ยเบิ่งกระเป๋าอันจะเป็น
โอ้
มาหาลูกพี่ใหม่ๆ
เสียตัวนั้นเอาไปบ่ล่ะ เสียตัวที่มาเดินทางมาเอาไปบ่
กระเป๋า
กระเป๋าใหม่ครับกระเป๋าใหม่เอ้ยกระเป๋าตัวที่มาหาลูกพี่เนาะ
กระเป๋ามูลมั่งเลยนี่
อืม
กระเป๋านำโชคครับ
ยังวุฒเสียตัวนั้น
มากับกระเป๋านี่ครับกลับกับกระเป๋านี่ครับเฮ้ย
ขา
ยังวุฒเสียตัวนั้นไปใส่
ขากลับบ่มีรถมาได้ยัง
รถเอาไว้รถเอาไว้กาฬสินธุ์นะครับเขาสิให้ย่างเมือ
เดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยววันจันทร์เอา
เออ
นั่งรถตู้ไป
ให้ย่างเมือเอาครับ
สวยงานไหนวันเสาร์อาทิตย์อะ
สู้ๆต่างคนต่างมีความฝัน
อืม
อืม
ไปเรื่อย
ปัญหา อ่ะสมมติว่า มีใครเพียงไหมมาติดต่อไปจะไปได้อยู่บ่เนี่ย
ไปได้อยู่ครับ
เพื่อจะพูดกาฬสินธุ์ไปร้องเพลงนะ
ไปได้อยู่ครับ
อาจจะบรวมสมพงษ์กับไข่มีจอนนี่มีสิกอะไรเด้อ อาจจะสมพงษ์กับไข่อื่นก็ได้เห็นบ่
อืม
เราก็ต้องหาประสบการณ์ดูลูกพี่ว่าเราไปมาล่าจากกันครับเราว่าว่าเราก็จะบอกกัน
อืม
ครับเผื่อใครได้สนใจครับวุฒิกาฬสินธุ์นะครับเนาะติดต่อได้นะครับที่เบอร์สินให้ไว้นะครับ เพื่อมันไปกว่ากันเพื่อดวงมันถือกันก็ตั้งผุน
อืม
เพื่อดวงว่าเขากับค่ายนี่ก็ได้เออเขากับว่าหามวาสนากันเนาะ เออยังกะ ติดต่อมาได้ครับหรือจะไปแสดงร้านหมูกระทะ จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ติดต่อได้นะครับเด้อค่าตัวบ่แพงครับ
หาดนตรีเล่นกลางคืนครับ
เออหา
มีกีตาร์ดิ
เอ้าคือบ่เอากีตาร์
กีตาร์ยังเบิดเลย
ฟกทรงฟกซอง
ฮะกีตาร์ที่ไหน
บ่บ่นำบ่
ให้ผมบอก
กีตาร์ไปนี่บ่
นี่ไปซื้อกีตาร์มาอีกดิ
ติดต่อ สงสารอุกาฬสินธุ์ติดต่อไปนะครับเด้อตามเบอร์ให้ไปครับ ในการมีงานโชว์ตรงโชว์ตัวงานบวชงานแต่งครับเออมีมาโถกเวทีวงไหนว่างๆรับเชิญไปเลยครับ ไปเลยเบิร์ดครับพี่น้องครับหลวงพี่ว่ารับ
งานบวชเราประเทศแรกก็ได้
อืม
แล้วบอกเก่งๆล่ำดีๆครับ
อืม
สรุปเอาโคโยตีพัทยาบีชไปเต้นอยู่ร้านลาบเป็ดเลย
มันก็บ่มันบ่แม่นมาหา มาเตียดเดีย
อืม ครับ เดินทางครับโชเฟอร์
ครับครับ
ปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
เอาละมันโอกาสหน้าสิไปเล่นนำอยู่ดอกเดี๋ยวร้านมีลาบเป็ดอยู่หม้องใดก็สิแวะอยู่
ถ้า ถ้ามีคอนเสิร์ตเกือบขีบเหรียญทางกาฬสินธุ์แบบเหรียญน้ำอยู่ <laughs> เบนต่อมไก่จูกิน
โอ้ย
เด้อ
นี่ไปเด้อครับเด้อ
เออ เออ
เปิดแผ่นนั่นก็เลยครับ
มองว่าอะไรก็จะเปิดแค่นั้นหรอกวะจะไปเต้นให้หรอกครับพี่น้องครับอย่าลืมครับเกือบคีบไปแล้วครับมีการมีงานนะครับ เอินใส่เอินหากันไหนนะครับเนาะศิลปิน
พี่รุดกะ
นะครับ
พี่รุดกะสิไปครับเจ้าของค่ายเพลงพัทยาเรคคอร์ดครับ
โอ้ พอได้จะขวามารับบ่จะอยู่ค่ายนี้ต้องไปยังเนาะ มีแผนอะไรนี่ เร็วนี้
พัทยาเรคคอร์ด
เร็ว เร็วๆนี้พบกับ นะครับอัน cover เอ็ม วี นะครับจากค่ายพัทยาเรคคอร์ดนะครับ มารับมาส่ง กาฬสินธุ์นะครับเนาะอ่ะ
โอ้ นักตะนักตะ
นากตะ
นักตะเรคคอร์ด
นากตะเรียกก่อน
ไอ้เจน
อาจารย์
หลักหลักไอโซเรคคอร์ด
ไปเดินทางปลอดภัยเอาย่างไปขึ้นรถ ทำเลยครับมาลาพาจากกันสวัสดีครับมาไปครับผมมา
เห็นนะ
กาดจังมาอยู่นั่นกันไหมครับผม
ครับครับครับมา
มามามาพระอาทิตย์ดูหมบก
ตัว เอาแล้ว เริ่มเปิดเผยตัวตนแล้ว
อ่ะอ่ะไป ไปขึ้นรถไปเลยขึ้นรถไปเลย
กระเป๋าไปไหนพี่ กระเป๋าอยู่ข้างในครับกระเป๋ากระเป๋าเรียกกระเป๋าเรียกพี่วุฒิพี่วุฒิ
นะครับ ขึ้นรถเราขึ้นรถเราขึ้นรถเรา
ไม่ไม่กระเป๋ากีตาร์ อยู่ข้างในพี่เก็บ
ไปนะครับ
เอาเป็นกระเป๋าบอลกีตาร์เนี่ย
เก็บของไปเบิร์ดนะครับเนาะ
กีตาร์
สวัสดีมีใจ ไปไปหาหลวงพี่ก่อนไปสร้างหลวงพี่ก่อน บรรยากาศก่อน จากกันนะครับเนาะมื้อนี้
ผมเลยเนี่ย
วุฒิกาฬสินธุ์นะครับเนาะวาสนามิสำนีนะครับพี่น้องครับ จากกันด้วย งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา นะครับเนาะ อากาศ ป่าไม้ยังมาห่วงงานกันต่อ เดี๋ยวกำลังลำล่ากันมาท่านเหลียวอยู่ครับ นะครับสุดยอด อ่ะคลิปนี้กันนี่ครับมาส่งวุฒิกาฬสินธุ์เรียบร้อยแล้วครับกับทีมงานเฮาครับ เดี๋ยวไปแล้วครับวุฒิกาฬสินธุ์
ค่ะไม่ใช่อะไร
สุดยอด คือเก่าครับ
วุฒ
ซุ่ม ซุ่มอยู่ก็อยู่ต่อไปครับ
ซุ่มขี่กระตือก็อยู่ต่อไป
นี่นะครับ ซุ่มนี่ซุ่มไม่มีหม่องไปเลยซุ่มนี่
บ่มีหมองไปครับ วัดเขาก็บ่เอาไหมกินเขาวหลายหลายไหมครับ
เออ เออ คือไม่มีหม่องไปก็อยู่นี่แหละครับก็ใจเข้มเลยละ นี่ก็จ้องจ้องแจ้งน้ำเหมยละกับกองจองอยู่คนหนึ่ง ผมมาแม่แม่น้ำเหมยละ นะครับไปเลยครับ
ไอ้วุฒิย่างขึ้นรถท่านนี่จะเท่เด้อ
สวัสดีครับ
อ่าโชคดีโชคดี
เออตัวพี่
ครับ
ไม่รู้ว่าแอร์เหรอ
ไอ้วุฒิพอกันไหมล่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายอ่า ก่อนจากกัน ขอสัญญา ขออะไรวะของบจบเอาไปไปไป
แล้วเด็กที่ออกทะเบียนรถน้องนี่แหละทะเบียนนี่ไง
นะครับไปนะครับ
หนึ่งสี่สามคนนี่
หนึ่งสี่สาม ดูอัน
ฝาก ลงฝากกำลังใจนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สำเร็จนะครับพี่น้องครับไปนะครับ
น้องสาวโทรมาถามอยู่สี่บ่ายสาม
โอ้
ซื้อในเว็บจังหวัด
ไม่ทันแล้วบ่ายสอง
ไปนะครับกาฬสินธุ์ไปแล้วบ๊ายบายครับพี่น้องครับ